ครับ
ได้แล้วนะลูก
โล่งมากเลยอะฝั่งเนี้ย
ยังไงอ่ะเออมันหนักฝั่งนี้เฉยเลย
แชทอะ แชทอันนี้แชทหนักสาย
อ่า ได้เหรอเอาแม่มาติกามาแล้วนะ เอาไปอันนี้ก่อนห้าสี่
เอาเรื่อง
ค่ะ
สามวันนี้แบรนด์เป็นยังไงบ้างคะมาเดินชมช็อปแล้ว
ก็สนุกสนานมากค่ะเป็นการออกงานสังค
เออดูเซเลบริตี
ม เออแล้วก็แบบได้ใส่เสื้อผ้าอะไรของข่าวเป็นคอลเลกชันใหม่ไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไมโครโคนะคะ
้ เออ ค่ะเป็นไงน่าสนใจอะไรบ้างถูกใจอะไรบ้าง
ก็มีเล็งไว้เป็นในส่วนของกระปิ้วกระเป๋าค่ะใช่แล้วก็เสื้อผ้าก็ดูดีมากๆเป็นวัยรุ่นมากขึ้นมากๆรู้สึกเอวสิบหก
อ่า ค่ะ เออชุดนี้ใส่แล้วรู้สึกแบบ สด เออ
ใส่แล้วรู้สึก
สะโพกเท่าไหร่
สะโพกจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกแต่ว่าเอวอ่ะสิบหก
เออ เอออกเท่าไหร่ดี
อกสักสามสิบสามสิบสามก็พอให้มันดูเป็นนาฬิกาที่หนักไปทางแบบเอว
ใส่แล้วคิดว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดี
อะไรนะคะ
สวยให้คะแนนสวยเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มเท่าไหร่
เต็มร้อย
เต็มร้อย
ร้อยห้า
เออ
เราสวยเกินอยู่แล้วเราไม่ใช่ไอ้พวกพอดี
เออ สวยขนาดนี้ออกจากร้านเจอเนื้อคู่เลย
ไหน
เอาฝากแบรนด์ก่อนฝากแบรนด์ก่อน
ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไมโครโคนะคะคอลเลกชันใหม่มีสวยๆเต็มไปหมดเลยยังไงก็มาฝากดูกันด้วยนะคะซื้อกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ไปหาพระแม่มาติกามามัน
ของพวงมาลัย
มันเริ่มยังไงกับความปังมันนานหรือยัง
คือพี่สาว ของคือเรามีคนสนิทคนเดียวกันค่ะก็คือพี่ลูกแก้วแจ็คกี้สนิทกับพี่ลูกแก้วแล้วพี่ลูกแก้วก็สนิทกับพี่บีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็นัดกันแล้วก็มานัดรวมกันกินข้าวอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย
จ้ะ ครับ ครับ อืม เหรอ
แต่ว่าด้วยความที่เราไหนๆเราก็ขับรถไปละ
อืม
ยายลูกแก้วก็เหมือนกับว่าบอกว่าเอ้ยเนี่ยน้องไหนๆก็ไปแล้วว่าแวะซื้อมาลัยให้หน่อยสินี่ก็งงนี่ก็ฮะ ไปบ้านพี่บีทำไมต้องซื้อมาลัยจะไปไหว้เจ้าที่บ้านเขาหรออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่าโอ้เผื่อจะเอามาทำคอนเทนต์นี่ก็บอกว่าอ๋อหรอ
เออเออ อ่า
feel แบบห่ออะไรต่างๆเพราะแม่รัศมีคิวเขานานไงช่วงเนี้ยก็เลยเออ
เออ
ลองไปแนวนี้ดูอุ้ยดีอ่ะเราก็ทำคอนเทนต์อะไรกันไปใช
เออ จ้ะ อืม่ตอนแรกคือไม่รู้กิตติศัพท์พี่เขาว่าจริงๆเขาแบบสามารถที่จะแบบไปนี้ได้
หาคู่หาอะไร
อ๋อ
ตอนแรกไม่รู้
รู้รู้ว่าพี่บีเนี่ยคือเขาดังเรื่องการหาคู่แต่หมายถึงว่าเรานึกว่าเขาปิดเขตรับสมัครไปแล้วไง
รู้อยู่ อ่า <laughs>
เราก็นึกว่าเอ้าเขาปิดเขตรับสมัครไปตั้งแต่ที่แก้มบุ๋มเราไม่ใช่หรอเราก็เลยแบบเออไม่รู้เอ้าพอมาเจอจริงๆเอ้าเขาเปิดเขตใหม่นี่หว่า
อ่าเออ เออ
เขาเปิดแบบเฟสใหม่
เป็ดใหม่
เออเราก็เลยได้เป็นแบบลูกค้าคนแรกๆเออ
แร กเออแล้วเราบอกพี่เขาว่ายังไงตอนเอามาลัยไปบอก
ตอนแรกก็บอกเขาว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ทำคอนเทนต์กันก็ชวนทำคอนเทนต์ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนกินข้าวอ่ะ
อ่าเอาคอนเทนต์
คุณลูกแก้วก็เป็นตัวแจกตัวแจงให้ว่าแบบว่า
อ่า
แม่เนี่ยขอหน่อยได้ไหมเนี่ยอีแจ็คกี้มันโสดนะมันโสดมันนานมากแล้วนะแม่หาคู่ให้มันหน่อยน
อันอันี่นี้เราไม่ได้พูดเองนะ
ไม่ได้พูดเองเลยอยู่เฉยๆแกะปลาอยู่ตอนนั้นน่ะเออกินข้าวไงเฉยๆก็แกะปลาอยู่ฉันก็แต่แล้วเกรงใจ
อ่ายืมมือเพื่อน อ่า อ่า
เกรงใจข่าวพอคุณลูกแก้วสิ้นคำนั้นเสร็จปุ๊บ
เออ
คือเขาควรเปิดบริษัทหาคู่นะ
จริงทำไม
ทั้งสามีและภรรยาสองคนคุ้นค้นกันอยู่ตรง
เออ
iPad
เออเขา search เลยเหรอ
search
เออ
ไถ เหมือนแบบคืออันเนี้ยมันแปลกมากเพราะปกติอะเราต้องทำ powerpoint อะไปเสิร์ฟพระแม่แต่พออยู่กับพี่บีอะพระแม่ทำ
เออ เออ
powerpoint เสิร์ฟเรา
เขามีแกลเลอรี่ให้เลือกเลยเหรอคะ
เขาไม่แคลอรี่เลยเขาเขาเขาสามารถพูดชื่อคนมาวันนั้นที่เขาพูดอะนะหนูว่ามีสิบอะ
เออ โอ้
สิบคนน่ะที่พูดชื่อออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือประเด็นคือนี่ก็ไม่ได้รู้จักใครนึกออกมานี่ก็แบบอ๋อค่ะค่ะอุ๊ยแต่คนนี้ก็ดีนะเธออุ๊ยแต่คนนี้อาจจะชอบคนนี้แต่เอออันนี้ก็อ๋อค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อค่ะไปก็ยืนเอาจริงๆก็ยืนแบบยืนหงอยอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้รู้จักเขาอะไร
เออ ใช่เออ เออ เออ เออแล้วเกิดสมมติว่ามันดีลได้จริงเราจะยังไงอ่ะ
เอาอวดสิคะรออะไรอ่ะ
เออ
เอออวด
แล้วเท่าที่ดูรูปวันนั้นมันมีเข้าตาเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงจำไม่ได้เลยจำใครไม่ได้เลยเพราะว่านางแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็อ่ะคนนี้ไหมแล้วก็อ่ะเปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ยโอ
เออ อ่า เออแต่เขาก็
้ ยังยังยัง
แต่พี่เขาดูตั้งใจใช่ไหม
พี่เขาดูตั้งใจมากแล้วก็ดูตั้งใจมากขึ้นตอนที่เราเห็นเขาสัมภาษณ์อ่ะ
เออ เออ
มีเออมี
เรานึกว่าเรื่องมันจบตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้วอ่ะแต่พอไปไปมามาเอ้าไม่จบนี่หว่า
อ่า เขายังเขายังไม่หยุดหาให้เราเออ
ใช่ ใช่
แล้วแจ็คมีแบบยื่นข้อไอ้ยบอกไหมว่าแบบขอแบบนี้แบบนี้อ่ะประมาณไหนจะได้ง่ายขึ้น
อ๋อหนูก็บอกหนูก็บอกหนูก็บอก reference ของหนูปกติไปอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ่ะ
เออ
ปกติคืออะไร
ผิวคล้ำดำแด
เออ <laughs> ยังยืนยันที่นี่ตรงนี้เหรอ
ด ยังยืนยันว่าชอบผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ <laughs>
จะยังติดใจอยู่
แต่แม่บีก็แม่บีก็มีความแบบปรับทัศนคติเบาๆว่าหนูเราเราลองเลือกจาก
ว่า
คนดีก่อนไหม เราแบบเราเก็บผิวคล้ำดำแดดไปก่อนเราลองเลือกจากคนดีก่อนอะไรเงี้ย
เออ เออ
นี่ก็เลยบอกว่าแม่แต่มันต้องคุยก่อนไงมันถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี
อ่า
ดังนั้นนะเราก็ต้องแบบเลือกภายนอกก็โอเคผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีบางคนที่
เออ เออ เออ
ที่นางแอบโชว์มาแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ได้ดำนะแต่ว่าแม่ก็ดูเชียร์สุดใจเหลือเกิน
ค่ะ เออเออเออ เออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ผิวคล้ำดำแดดกับพันล้านอย่างเงี้ยคิดยังไงดีคิดหนักไหม
พลานเลยหรอ
เออหรือเราไม่หรือ
มันจะต่างกันเกินไปไหมพี่
<laughs> หรือว่าเราแบบว่าไม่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 มองเรื่องเงินเป็นหลัก
เรามองเรื่องเงินอยู่แล้ว คือแต่ว่าเรื่องเงินน่ะเรามีเรามีเรามีที่คิดในใจก็คือขอแบบขอคนที่ไม่ทำให้เราลำบาก
อ่า
แค่นั้นก็พอเพราะว่าไอเรามันสายเปย์ซะด้วยสิ
เออ เออพันพันล้านไม่ถึงไม่เป็นไร
นึกออกปะ ไม่ถึงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ได้ก็ดี
เออแต่ถ้าพันใครจะดี
เออ อะไรอย่าง
ไม่รู้ไม่เคยคุยอ่ะ พันไทยพันไทยจะดี
พี่แจ็คกี้พอพอเราเขาหามาให้เราสิบคนอย่างเงี้ยเราจะทำให้เขาผิดหวังบ้างไหม
เลิศเกินว่ะ
นั่นน่ะสิแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครใช่
อ่า อ่า
ไปนะคะ
พันไทยยืนหนึ่ง
พันไทยยืนหนึ่งพอมาได้เป็นพันไทยหุย
เออ เออ
ไปเลย
แล้วอย่างนี้คุณปออนบเขาจะว่ายังไงต้องถามอย่างนี้ก่อน
เออ คุณปอน้องเขาก็ไม่ว่ายังไงอ่ะโอ้
หรอ มันไม่มันไม่ก้าวหน้าหนึ่ง step อะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันเหมือนลีลาดอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เข้าใจ step
อธิบายอธิบาย
เข้าใจความสัมพันธ์ step ลีลาดป่ะ
ชาชาชาหรอ
feel แบบฉันก้าวไปเขาเขาก้าวหลังเขาก้าวหน้าฉันก้าวหลังเนี้ย
หนึ่ง เออ เออ
อย่างเงี้ย
เออ
เงี้ยนึกออกมาเออมันไม่
เออ มันไม่ไปสักทีเนาะ
มันไปด้วยกันนะแต่ว่ามันไปแบบเนี้ย
เออ เออ
นึกออกไหมก็เลยแบบยังไม่มีอะไรก้าวหน้า
เออ ก็คือก็คือไม่ได้ลุ้นอาจจะไม่ได้ลุ้นหรอคนนี้
ไม่ได้รู้แต่แต่ว่าปอก็มีมีพูดนิดนึงแต่แบบมันนิดมากจนเรารู้สึกว่าเราจะไม่คิดไปเองอีกแล้ว
เออ กระซิบกระซิบได้ไหมว่าปอพูดว่าอะไร
เออ ดนตรีขึ้นคืออะไรอ๋อ
กระซิบ กระซิบนิดนึงปอพูดว่าอะไรหรือว่าหรือความลับหรือยังไง
ปอก็บอกว่าเหมือนนางพูดเหมือนอยู่ๆเหมือนอยู่ๆนางก็พูดขึ้นมาว่าซึ่งนางพูดลอยๆด้วยนะเออนางพูดขึ้นมาว่า
อ่า
ไปหาพี่บีมานี่
อ่า
อ่า
อันนี้เขาหึงหรือเปล่าเขาหึงหรือ
เขาหึงหรือ
ไม่
เปล่า
เปล่า
แต่เขาหันไปพูดกับกระจก
อ่า
เออซึ่งเรานัด
แต่เขาแต่เราได้ยิน
เรานัดเพื่อนกินส้มตำกัน
เออ
เราก็กำลังจกปลาร้าจกอะไรกันอยู่อยู่ๆอีนี่อยู่ๆก็จะจะไปตรวจฟันหรือตรวจอะไรก็ไม่ทราบอยู่ตรงกระจกแล้วอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าไปหาพี่บีมานี่
เออ เออเออ ค่ะจังหวะนั้นเราคิดอะไรก่อนอันดับแรก
เพื่อนก็สะกิดไงพออีเพื่อนก็ช่างชงอยู่แล้ว
เออ เออมึง โอ้หึงแน่เลยอะอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างนี้นี่ก็บอกว่าอ๋อใช่ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่า เบาเบาเบานี่ก็เลยหันไปว่าคุยงานจ้า
อ่า
คุยงานแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรจ้ะ จบ
เออหลายคนจะมองว่าเราเป็นไอดอลแบบกันเอาเรียกว่าอะไรอ่ะสายบุกก่อนสายบุกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเออ
สายบุก ฉันเป็นไอดอลสายบุกเหรอ
จริงๆนะเธอเป็นไอดอลยุคใหม่เป็นผู้หญิงยุคใหม่เธอบุกก่อนเธอรู้ตัวเปล่า
แต่ฉันไม่ได้สักคนเลยนะ
ไม่รู้ แต่เธอนักสู้ไง
ฉันเป็นนักสู้
เออ
ถ้าไอดอลเป็นนักสู้เนี่ยโอเคใช่เลย
เออ
แต่ยังไม่ได้ใคร
ก็เลยยังไม่กล้าอวด
ดังนั้นดังนั้นยังไม่กล้าบอกว่าจะเป็นไอดอลใครได้เลยอ่ะ
จริงๆจริงๆกับบีเรา
อืม
มีความหวังบ้างไหมว่าแบบเออมา เผื่อจะอ่าคำนี้แหละคำนี้แหละ
เออจริงจังไหมจริงจังไหม
จริงจังไหมอ่ะ
อืม
ยังไม่เห็นความจริงจังนะ
อืม
ใช่ยังไม่เห็นความจริงจังอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นที่เราเข้าไปในบ้านเขาก็แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรานี่ก็เป็นคนที่แบบ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ อะไรที่มันแบบ
จับคู่
ชนมากๆอ่ะใช่รู้สึกว่า
อ่าคุ้มถุงชนอย่างนี้ไม่ได้
คุมถุงชนมันไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเกิดจากความรัก
เออ
โลกมันหมุนได้ด้วยความรัก
เอ อคุณ
เออ
เออ
หมุนได้ด้วยเงินด้วย
เออ
ส่วนหนึ่ง
ฮะส่วนหนึ่ง
แล้วพี่พี่บีเขาโทรมาอย่างเอ้ยคนนี้พร้อมเดทนะอะไรเงี้ยแจ็คกี้ลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่อ่ะคือพี่บีเนี่ยนะเขามีความพยายามมากแบบให้เลยร้อยเต็มนอกจากในการสัมภาษณ์ใดๆแล้วเนี่ยหลังๆนางก็จะมีแบบว่าแจ็คกี้เมื่อไหร่น้องว่างวันไหนเนี่ยอาทิตย์นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือนางนางพยายามมาก
เขาเริ่ม เขาเริ่มงานแล้ว
ใช่เขาเริ่มงานเขาเขาทำงานมาตลอดพระแม่ได้ทำงานมาตลอดแต่ว่าดวงเราอ่ะ
เออ
มันไม่ว่างอ่ะ
หรอ
ไอช่วงที่เขาจะว่างเราก็ไม่ว่างนึกออกไหมจน
อ่า
ไม่ได้มีแค่พระแม่องค์เดียวนะตอนนี้พระแม่หลายองค์มาก
เขาเลิกเสิร์ฟให้เราแล้ว
ทุกคนดูช่วยกันเหมือนมันเป็นวาระแห่งชาติอะตอนนี้รู้สึกว่าแบบเอออยากให้อีนี่มันมันได้กับใครสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่มีช่วงเวลาที่จะได้ไปเจอกับใครหรือนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม อืม อืมหรือว่าหลังบ้านเราเองก็แบบเบรกตัวเองหรือเปล่าเราแบบจริงๆอาจจะเออเลยยังไม่อยากมีจริงเราเคลียร์งานได้นะถ้าคนเรามันจะพุ่งจริงๆเออ
เอาจริงก็ไม่อยากจะมีอย่างนี้หรือเปล่า แค่พูดเอาฮาหรือเปล่า
เออ
เออดูพูดเอาฮาจริงๆไม่อยากเหมือนไม่อยากมีจริงหรือเปล่า
คือว่า ถ้าเทียบระหว่างการกินข้าวกับผู้ชาย
เออ เออ
กับการไปหาเงินน่ะ
เออ
เราเลือกเงินนึกออกไหม
อ๋อ
เราดันเลือกเงินประเด็นคือตรงนี้
อ่า เรื่องนี้ก็เอาเงินก่อนอยากแบบว่าเป็นแบบ
เอาเงินก่อน
working woman ไหน
แล้วแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันยากจริงๆเพราะว่าแม่บีก็ต้องเอาลูกเขานอนสามทุ่ม นึกออกไหมยายเนี่ยก็ว่างคือหลังสามทุ่มดังนั้นมันก็จับจูนยากใช
เออ อ่า เออแต่เริ่มกดดันไหมทุกค่นจะเริ่มรุ้นกับความรักของเรา
ใช่
เออ
กดดันแล้วก็แล้วก็พอแม่บีบอกว่าแขกเออเหมือนลูกค้าคนต่อไปเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มแล้วเนาะ
เราก็รู้สึกว่าตายแล้ว
เออ
ยังไงดีวะ
แต่ถ้าเกิดเคสนี้มัน success น่ะเธอจะกลายเป็นรีวิวตัวรีวิว
จริง ก็คือหลังจากนี้แม่บีสามารถเปิด
สำนัก
หาคู่อะไรสำนักอะไรได้
อืม
เออ
เลยอ่ะโอ
เออ้แต่ก็รอลุ้นความรักแจ็คกี้
รอลุ้นได้ค่ะลุ้นตัวเองทุกวันเหมือนกันค่ะ
เออ
หรือว่าเป็นเพราะว่าก็ยังตัดใจจากเกรทวรินทร์ไม่ได้
ว้า
อุ้ย
อ่า เราก็
อืม
อ๋อ
เลยอ่า
ดิฉันก็ตัดดิฉันก็ตัดต่อหน้าตัวเองใส่เข้าไปนะคะ คือดิฉันเห็นว่าทุกคนดูมีปัญหากับพรหมลิขิตมากๆดิฉันก็เลยเอ่อแคปแล้วก็ให้มีคนตัดต่อให้แล้วก็ดิฉันก็ได้ลงใน
เออ อืม
TikTok เรียบร้อยแล้วว่าปัญหาทั้งหมดจะหมดไป กับภาพนี้
เออ
ดิฉันจะเป็นคนเป็นบ่าวบริจาคเองเอ
เออ
อ เป็นเขาชื่อพุทธพุทธตาลใช่ไหม
ตา
ฉันชื่อพุทโธจ้ะ
สาธุก่อนนอนเนาะ
ใช่ เป็นใหญ่พุทโธ นี่เออ หรอ
ก็ยังเชียร์กันก็ยังเชียร์อยู่ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง
ตราบใดที่เขายังไม่รำคาญเรา เราก็จะยังอยู่อย่างนี้แต่ว่าพี่เกดเขาก็น่ารักอ่ะเขาก็ยังน่ารักเสมอ
เออ อืม
ก็ยอมให้แอลไป
ใช่
เออ
เรื่อยๆ
แอลไปเรื่อยๆตลอดเวลาไปฟิลิปปินส์หรือพี่จะย้ายไปอยู่แล้วนางไปเที่ยวกับน้ำตาลมา
อืมเขาไม่ชวน
แล้วน้ำตาลก็
ไม่ชวนเราบ้างเหรอ
เขาชวนแล
อ๋อ้
ว
แล้วเดี๋ยวไม่ว่าอีกแล้ว
เขาชวนแล้วแต่ว่า เรา
ไม่ว่าอีกแล้วเหรอ
มันดำดำน้ำอ่ะ
อ๋อ โอกาสเธอมาบุไฮอ่ะ
มาบูฮาฟิลิปปินส์เหรอ ให้เขาไปกันเถอะฉันรออยู่ไทยนี่แหละแล้วเราก็วิดีโอคอลเอา
อ๋อ
หาน้ำตาลจ้ะ
ไม่หลุดไม่หลุด อ่ะ
ใช่
ลุ้นต่อเนาะ
ลุ้นต่อค่ะ
ลุ้นต่อไป
ต่ออ่ะ
ลุ้นต่อค่ะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาบอกค่ะ
โอ ค่ะ
โอเค
น้ำแม่เหรอ แม่ไม่อยากให้มีใช่
อ๋อ
เวลาแบบว่าบอกแม่ว่าแม่เนี่ยหนูหนูว่าหนูว่าจะเริ่มคุยกับคนแล้วนะหลังๆก็จะเริ่มแบบคุยกันเพราะว่านางนางใช่นางเริ่มเปิดแล้วนางอยากให้ลูกมีแฟนเหมือนกันแล้วดูวี่แววแล้วว่า
อืม อ่า
นี่ก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยหนูจะเริ่มคุยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเอ้าเหรอใครอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราอะความอุ้ยเมาได้ปะอันนี้เราได้
ยังไงเมาก่อน เมาหน่อย
คือแม่ก็ทำเป็นไม่สนใจแต่ว่าพี่สาวอะมาที่บ้าน
อ่า ค่ะ
แล้วแม่ฉันอะ แอบไปคุยกับพี่สาวแบบนั่งอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วเธอรู้เหรอเธอเห็นเหรอ
คุยกับพี่สาวอ่ะ อืมข้างกำแพงบ้านจ้ะ แล้วเป็นไง
เออ
เนี่ย
แล้วว่าไง
feel นี้ feel นี้
เออเราก็เห็นเลย
ไม่ถึงไม่ถึงเราได้ยินแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขายังคงอยากเมาแต่เกรงใจเราแหละเราก็เลยเอาโอเคข้ามๆไปทำเป็นไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า น่าจะ open แล้วน่าจะ open แล้วอ่า
ใช่แต่ว่าแม่ก็จะมีความโทรหาทุกวันเพราะว่าอยากรู้ความการอัปเดต
เออ อ่า
ซึ่งแม่ก็ตกใจมากเพราะว่าเหมือนแบบสี่วันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกแม่ว่าไม่คุยแล้วจ้า
เออ
ใช่
จบเร็วเกิน
ใช่จบเร็วเป็นคนจบเร็วไม่คุยแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เออ จ้ะโอเคค่ะแจ็คกี้ขอบคุณค่
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบ
ค่ะ
ะ
คุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ insert หน่อยนะ
แจ็คกี้อย่ามาขอมาขอเล็กๆ insert ก่อนขอมา
insert ก่อน
ได้ค่ะ
ตอบเล็กๆนิดเดียว